โอเคครับผมเดี๋ยวลองคลองนี้ครับ เดี๋ยวลองใช้เป็น กบยางนะครับ ใช้เป็นกบยางแก้คันนะครับเดี๋ยวลองตีใส่ดูนะครับน้ำมันลงแล้วครับน่าจะมีตัวเหลือค้างอยู่นะครับ เฮ้ย เฮ้ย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 งูเลยวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย งูงู งูมาไล่ตำเหยื่อ งู งูอะไรวะ งูอะไรไม่รู้ ไปไหนเลยมันไล่ตำเหยื่อ ไปเลยฮะตกใจ ระวังระวังด้วยนะครับ มันไล่ตามเหยื่อ ชิปเป่งแล้ว